สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับเฮาครับช่องบ่าวอีสานสามปอครับพี่น้องมื้อนี้มาจุดบั้งไฟครับพี่น้องครับบั้งไฟสี่หุนครับยี่สิบแปดเส้นครับพี่น้องครับอันนี้ตอกเอาครับ ตอกเอาครับอันนี้ทางท่าสีเอาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมื้อนี้ว่าสิเป็นจังไดครับบั้งไฟหน่อยก็สิขึ้นบ่นะครับมาลุ้นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทำการล้างก่อนครับ ครับบัดนี้ล้างครับพี่น้อง เทน้ำลงเลยครับ บ่ได้ โอ้บ่าวปิงมาพอดีครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับทักทายพี่น้องนะ
สวัสดีครับผม
เออบ่าวปิงมาพอดี
กดติดตามนะบ่ติดตามนะบ่
ล่างล่างให้แน่หน้ามาล่างให้แน่นี่ เดี๋ยวเมื่อนี้ผมจะให้บ่าวปิงล่างให้นะครับบังไฟผม
เบิ้ง
อ่ะแล้วแล้วก็เทออกครับคัดแห้งๆเลย
เอาได้บ่นี่
แมน
ตัวมา
บังบังไฟ <laughs> บังบังไฟผมเอ
เฮ้าน้ำเลยบัน
<laughs> ผมไปไหนครับพี่น้อง บังไฟพวกผมเอบ่ได้เฮ็ดยากครับเทน้ำใส่แล้วก็คัดแห้งๆเลยแล้วก็ จุดเลยครับ บ่ยากครับเดี๋ยวมาขาเบิ้งบ่าวปิงเพื่อนล่างครับ
หูอะไรเนี่ย
เอากลับมาส้มครับพี่น้องครับบัดนี้บ่าวปิงกำลังล่างแล้ว โอ้พุ่นนะครับทั้งเอาทั้งเอาครับนี่สงสัยแท่งหูหยอดอยู่ครับตอนนี้ครับ
จุดแล้วนี่
อันหูหยอดอยู่ครับนี่
ยอดเอาละเด้ยอด
นี่นะครับพี่น้องครับ
บังไฟมันดีบ่ได้ลากน้ำดีน้ำไรปานนั้นเด้
เอาเบยเปิดว่ามันใจจักเปอร์เซ็นต์ครับบางนี่
พันหา
นี่ก็มีบังไฟหน่อยนะครับ บังไฟหน่อยนี่ สั่งได้เด้อครับบังละห้าบาทครับเริ่มนี่
ส่งทั่วประเทศบ่
ห้าบาทครับแมนครับ
ฮึ ฮึทั่วโลก
ส่งได้ครับ เฮ็ดเอาครับเฮาเฮ็ดเอา อันนี้ก็กำลังล่างครับพี่น้อง
กูอะไรล่ะตัวนี้เจ้า
เลี้ยวเลี้ยวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แก้วแก้วแก้ว
นะครับก่อนมาส้มบังไงครับ เฮามาเบิ่งบังหน่อยก็เฮากันครับ
บ่ฮอดบ่ตอน
จุดโดยน้องเตียงครับ
ได้ส่ำนี้
เฮ้
ได้ส่ำนี้
บังหางสั่นบ่เฮ็ดแนวใดเนาะบ่เนาะ
แม่น
<laughs> หางสั่นบ่ครับพี่น้องครับ
ได้อยู่
นี่นี่เสียบลงนี่เสียบลงนี่เสียบลงนี่เออมันมีหูอยู่นั่นละ
ได้ไหม
ได้การ นั่นละอ่ะจุดเลยน้องเตียงครับจุดเลย จุดเลยครับเบิ่งนะครับว่ามันสิขึ้นบ่นะครับจุดแล้วครับแล้วแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้องปาดสูงเลยปะ แมวดิ ปาด อึบอึบโอ้หางกล้วยหางกล้วยลงมาแล้ว จืดลงมาครับ อ่าครับแล้วแล้วบ่ครับ บ้าปิงครับ
อื้อผ่าค่ะ
โอ้โหเสียงคือดังบกดีเท่านั้นเนาะ ลมมาแล้วครับพี่น้องครับ
เข้าบ้านอู้เข้าบ้าน
ลมมาแล้ว เมื่อกี้ลมพัดออกน้องได้เหรอฮะเนี่ยมันเปิดพัดไปทางนั้นเสียอยู่ เบื้องจากสายน้ำ มันพัดไปทางปุ่นอยู่ได้เหรอ อ่าน้องเตี้ยงก็ไปติดต่อสายไฟแล้วครับใกล้แล้วครับพี่น้องครับ พร้อมแล้วครับบัดนี้ครับ บ่าวปิงพร้อมแล้วครับยัดตัวใส่แล้วเพิ่นว่า อ่าสะร่มสะร่มแน่เพิ่นว่าไปครับติดตามมาครับไปติดตามกันอยุทธานเลยบานนี่มาครับมาแล้วครับ กำลังมัดหางครับ
สาวถอยบ่ครับ
เออ มาแล้วพุ่นครับตลาดหุ้นครับ <laughs> เศร้าถอยเพิ่นว่าเศร้าถอย
สาวถอยเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ครับ ครับเปิดเท่าไหร่ครับปิงบ้างบ้างนี่แปดสิบวิเนาะ งั้นบ่เปิดแปดสิบวิเนาะ
พูดอ่ะเขาจะเปิดแปดสิบพูดจะมาเศร้าถอยที่ไหน
จุดบ้างหน่อยครับเบิกฐานเบิกฐาน
เบิกฐานเบิกฐานแล้วไง
โอ้ย ขึ้นสุดกะครับ อ่ะมาถามเบื้องบ้างไงครับอันนี้เอาละครับพร้อมแล้วครับอันครับ
พร้อมมาครับเอาหนึ่ง
ราคาเท่าไหร่ครับ
แปดสิบเนาะ
แปดสิบวิครับแปดสิบ
จักเส้นวะ
แปดสิบ
มันไป
บังไฟยี่สิบแปดเส้น อ่ะนับนับให้นะเด้อครับนับให้นะ
ไปยี่สิบแปดเส้นเอาเข้าฐานหนึ่งสองสามไปพี่น้อง
โว้เบาเบาเบา
โอ้
โอ้ลากดีครับพี่น้องครับ
โอ้ลากดีลากดีพุ่นไปอานาดเอาพุ่นได้หรอโอ้บ่เห็น
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ลากขึ้นสูงเถอะวะ
โอ้ โอ้ โอ้โหโหโอ้กูเรียนเช้าถอยเองแล้วตัวนี้ไหม
เอายังเบียดออกซ้ายแล้วไอ้พง
เออ
เบียดไปเรื่อย
โยกหน้าโยกหลัง
เฮ้ยหยุดแล้วบาดนี้ นี่ตาเป้าเห็นอยู่นี่ครับ
ได้หรอ
โอ้เบาอยู่บันเบาอยู่
เบาอยู่ครับนี่ นี่ครับ
อืม
เห็นเห็นว่าตาเป่า
เงินบ่เห็น
เห็น เจอเข้าขี้ฟาน แจ้งแจ้งจังหน่อย
โอ้เบาไหม
เบรกแล้วโอ๊ยเบรกโดนแล้วแต่ว่าอยู่ล่มไปน้ำล่มล่ะ
โอ้มีควันติดมาปล่อยๆ
ไปน้ำล่ม
โอ้แปดสิบก็ได้กินกูเซ่
นี่เด้นี่ มึงไฟไป
โอ้บังแปดสิบครับพี่น้องราคาแปดสิบสิพันบ่
เลยเว้ย
แปดสิบมีผ่านมานี่โอ้ล่มแห้งใช่ป่ะบัง
ปิง เบิ้งคนน้ำกันได้ปิง
บังไฟกันไปหมดฮะ
หกสิบผ่าน
อ้าวหกสิบผ่านแล้วอ้าวพี่รุ่นบ่นี่
เออแปดสิบไม่รุ่นบ่ เห็นบ่ตาเป้าหัน
เอาใช่ล่ะเมื่อกี้นี่นิดหน่อยนึง
นี่นี่นี่เห็นอยู่นี่ ลงโอ้มันมัน
โอ้นี่เห็นแล้วนี่ตาป้าเห็นแล้วนี่ครับนี่
ไหนน่ะ
ระดับครับไอ้พง โอ้แบตต่ำ
นี่เห็นอยู่
เห็นบ่ ลงมาสี่บัน
อืม
นี่เขา
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้แปดสิบ
เออนั่นละ
ใส่ขึ้นปิงฮะ
นี่นี่นี่ฝ้าแจ้งนี่
พูดได้พูดได้พูดได้นั่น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 
ใส่ปะ
ฟ้าแจ้งฟ้าแจ้งครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
ฟ้าแจ้ง ฟ้าแจ้ง
โอเคโอเคโอเค
อ้าว
โทรศัพท์นี่แหมมึงด้วยนี่
ฟ้าแจ้งไหลลงมาเรื่อยๆตรงที่ฟ้า
อ่ะ
เข้าป่าไม้
หนึ่งสอง
ปี
จืด
โอ
เป๊ะ
้
เวลา
อะไรเวลา
เวลา
เก้าสิบหกล้านผ่านครับผ่าน
เก้าสิบหกครับโอ้โห
โอ้ยอีกสี่พี่มาบ่ได้ลอยเลย
เก้าสิบหกครับสุดยอดครับ
ไปน้ำลมมันลมแห้งลมแห้ง
โอ้โหบังไฟ โอ้ยเก้าสิบหกครับพี่น้องครับ
ลมแห้งครับลมแห้ง
เบิ่งเวลาครับ
โอ
เก้าสิ้บหกโอ้ผ่านเสยครับเปิดแปดสิบวิครับสี่หัวเท่าครับ
ก็ผ่านกับยาบ่พอใจว่ามันลงมันไปน้ำลมผมมันอากาศบ่นิ่ง
แม่นอยู่ครับถ้าอากาศนิ่ง
บังไฟมันได้เป็นร้อยผมนี่ไฟ
สิได้ลอยเนาะอ่ะฝากนะครับฝากนะครับ
ยึดถ่ายที่ตามไปนะครับนะช่องบ่าวอีสานสามปอเฮากดไลค์กดติดตามนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้พบกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม